Channel แปด Thailand News
Philips AirFryer จัดงานฟิลิปหม้อทอดที่ใช่ เหมือนเจอคู่ใจที่ชอบ พร้อมชวนแอฟนนกุล โชว์โมเมนต์หวานผ่านการทำอาหารสุดฟิน บริษัทเวอร์ซุนิประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าและจำหน่ายหม้อทอดฟิลิปอย่างเป็นทางการ จัดงานฟิลิปหม้อทอดที่ใช่ เหมือนเจอคู่ใจที่ชอบ RapidAir Technology สิทธิบัตรเฉพาะของฟิลิป ชวนพิสูจน์เทคโนโลยีแห่งความกรอบนอกนุ่มในที่มีเฉพาะในหม้อทอดฟิลิป ภายในงานพบกับแขกรับเชิญพิเศษ แอฟทักษอร และนนกุลชานนท์ที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ในการทำอาหาร พร้อมลงมือทำเมนูสุดพิเศษให้กับคนพิเศษ ร่วมพิสูจน์ความกรอบฟินในแบบหม้อทอดฟิลิปที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ
ถือว่าดีมากเลยครับ เพราะว่าได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านคุณแอฟกับคุณนนกุลซึ่งทั้งสองท่านทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นดาราที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ชมทางบ้านทุกท่าน แล้ววันนี้ทางเราก็ได้รับเกียรติจากสองท่านได้มานำเสนอหม้อทอดฟิลิปตัวใหม่และทุกท่านก็ได้ทำอาหารให้ทุกท่านได้เห็นนะว่า อาหารที่ทำโดยหม้อทอดฟิลิปของเราเป็นคุณภาพเป็นอย่างไรต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยวันนี้คนมาล้นหลามก็อันแรกที่ที่เรียนก็คือว่าอย่างเรื่องเรามี Rapid Air Technology นะอันนี้เป็นสิทธิบัตรของฟิลิปเอง ด้านที่สองคือว่าที่ฐานของหม้อทอดเราเนี่ยจะมีเป็นรูปปลาดาว ซึ่งจะเป็นตัวที่ควบคุมการไหลเวียนของอากาศร้อนนั้นทำให้อาหารเนี่ยสุกทั่วถึง แล้วก็สุกได้รวดเร็วและกรอบนอกนุ่มในประหยัดพลังงานได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถรีดเอาน้ำมันหรือไขมันส่วนเกินออกได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถประหยัดพลังงานได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดเวลาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องถือว่าเป็นผู้ช่วยที่จำเป็นต้องมีทุกครัวเรือนจำเป็นต้องมีอย่างนั้นดีกว่านะเพราะว่าพอได้ลองแล้วเนี่ยทุกท่านจะทราบว่า คุณภาพของอาหารออกมาดีจริงรสชาติอาหารออกมาดีและสุขภาพดีด้วยก็ประหยัดเวลาประหยัดพลังงาน
เกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับผมเพราะว่าฟิลิปเลยทำให้ผมได้ทานอาหารฝีมือพี่แอฟเป็นครั้งแรกนะครับผมขอบคุณฟิลิปมากๆครับผมแล้วก็ อาหารคืออร่อยจริงๆครับผมทำออกมาแล้วคือไก่ทอดนี่คือโอ้ ที่หนึ่งในใจเลยครับผมแบบว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไม่มีไม่มีน้ำมัน
บอกว่าจริงๆการทำอาหารไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแอฟนะคะแต่ว่าทำไมถึงได้มางานวันนี้ก็เพราะว่ามีแอฟเป็นตัวอย่างค่ะให้ทุกคนเห็นว่าถึงแม้คนที่ปกติไม่ได้ทำอาหารแต่ว่าเมื่อมีหม้อทอดฟิลิปแล้วเนี่ยทุกอย่างกลายเป็นเรื่องง่ายการทำอาหารกลายเป็นเรื่องง่ายเรื่องสนุกแล้วก็สะดวกมากๆเลย คือแค่กดปุ่ม แล้วเราก็ไปทำอะไรอย่างอื่น อย่างที่บอกเราก็ของเรามีรุ่นใหม่เนี่ยมีสองตะกร้า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำของคาวของหวานหรือจะทำอาหารสองอย่างก็ได้พร้อมกัน แล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมาดูทีเดียวเลย ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าคอยมานั่งดูทีละอัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเวลานี้อย่างที่เมื่อกี้บอกไปไปทำอย่างอื่นนะคะ ไปแบบว่าไลฟ์ TikTok ไม่บอกนะ คือไปทำอย่างอื่นคอยได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ก็เลยทำให้การอาหารเนี่ย การทำอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสนุกค่ะ
ฝากหม้อทอดของฟิลิปไว้กับผู้แบบผู้บริโภคทุกท่านด้วยนะฮะเพราะว่าสินค้าของเราเองก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็มีเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยเทคโนโลยีที่เป็นสิทธิบัตรของของฟิลิป ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับ